อันนี้คือเคสจริงที่เกิดขึ้นบ่อยมาก หน้างานมักจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาเลยพี่ทำงานเอกสารถึงระบบพี่จะง่ายยังไงแล้วก็ตามผมก็ไม่มีเวลาอยู่ดีนะครับขี้เกียจกว่านั้นอีกนะครับ ผมทำ PO แบบ เรียกเร็วๆเลย สมมุติว่าผมอยากจะ ซื้อ อิฐมวลเบาไปเข้าหน้างานแล้วจะไปสร้าง sales office สมมุติจะสร้าง sales office โครงการอีสตินพัทยาครับ ผู้ขายสมมุติว่าอยากซื้อของกับส.เจริญชัย นะครับผมก็พิมพ์ส.เจริญชัยมันก็ค่อยๆจำไว้ มาดูว่าคนที่ผมเคยซื้อไว้แล้วเนี่ย Home and Fact ก็จะเป็น list vendor ผมอยู่แล้วทันที วันหลังผมก็แค่คลิก Home and Fact ถ้าผมจะซื้อ Home and Fact ชื่อรายละเอียดคุณฝ้ายเบอร์โทรอะไรมันขึ้นมาหมดเลย ไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่ละ เปิด PO วันนี้นะครับส่งของด่วนเลยขอของพรุ่งนี้เลย และส.เจริญชัยต้องการ PO ทันทีนะครับผมมีปุ่มติ๊กว่าส่งอีเมลให้ผู้อนุมัติด้วย มันจะมีอีเมลไปหาผู้บริหารครับไม่ว่าผู้บริหารจะเที่ยวอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไปเที่ยวกรุงเทพวันนี้อีเมลไปบอกว่าผมต้องการขอของด่วน ผมซื้อ Diamond Block เขียนง่ายๆ 1,400 ก้อนนะครับต้องขอให้ส่งของด่วนเลยเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยวันพรุ่งนี้เลยนะครับหมายเหตุด่วนมากๆหน้างานมักจะขออะไรด่วนๆนี้เสมอครับ ถึงแม้เขาจะวางแผนมาดียังไงก็ตามโอเคตลอดเวลาทุกคนเข้าใจ อ่ะขอมาปุ๊บก็พิมพ์มาครับมีแท็บเล็ตมี iPad อะไรนิดหน่อยอยู่ร้านกาแฟก็พิมพ์มาได้พิมพ์มาเถอะนะครับผมกดสร้าง เสร็จปุ๊บ ไม่มีเวลาจัดสรรพี่วันนี้ขอด่วนๆเลยบิวมันก็เลยมี flow ที่เราวาดรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับ flow จะ ตอนนี้ผมกำลังพูดถึง flow กล่องนี้อยู่ กล่องนี้ตอนนี้เรามากล่องนี้เนาะเป็นการสร้าง PO 1 ใบนะครับขั้นแรกก็คือคีย์เอกสาร แต่ว่าในความเป็นจริงหน้างานบอกว่าไม่มีเวลาจัดสรรเลยพี่อนุมัติของก่อนได้ไหมเพราะว่าจะต้องพิมพ์ PO ใบนี้ส่งไปให้ส.เจริญชัยเขาแล้วตรงนี้มันก็เลยมีลูกศรครับในรูปที่ผมวาดไว้ให้ก็จะมีลูกศรว่ามันสวิชกันได้ flexible พอที่หน้างานจะบอกว่าเฮ้ยจัดสรรที่หลังขออนุมัติก่อนเถอะนะครับผู้บริหารจะเห็นปุ่มอนุมัติก่อนเลยนะครับแต่มันจะมีแดงๆอยู่นี้ก็ตามแต่เข้าใจได้ลูกน้องต้องการของด่วนผมกดอนุมัติให้ก่อนก็ได้ ผมก็อนุมัติให้ก่อนพอกดอนุมัติปุ๊บมันก็จะมีปุ่มพิมพ์โผล่ขึ้นมาแล้ว ผมก็จะพิมพ์อันนี้ส่งแฟกซ์ให้ส.เจริญชัยหรือผมอีเมลให้ส.เจริญชัยแล้วจบ หน้างานก็ได้ของมาปั๊บ ไม่ยอมจัดสรรทันทีมันก็จะขึ้นมาเป็น ในหน้าแผงบริหารเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาเป็นเอกสารคงค้างอยู่ตรงเนี้ยมีเอกสารมาใหม่แล้วรอให้ผมมาจัดสรรอยู่รอให้ engineer มาจัดสรรอยู่ผมมีหน้าที่ไล่เอกสารตรงนี้ให้เป็นศูนย์ก็พอ พอมันจัดสรรแล้วปุ๊บแปลว่าโครงการจะรับรู้ต้นทุนแล้ว แล้วเราก็จะได้ดู report ได้ชัดเจนต่อไปนะครับ เอามาผมเคลียร์ก่อน engineer หรือมาจัดสรรให้ผมก็ได้นะครับอีสตินพัทยาที่ส.เจริญชัยมูลค่า 20,000 กว่าบาทโอเคมาจัดสรรทีหลัง เอกสารที่อนุมัติไปแล้วแก้ไขไม่ได้นะครับจะเปลี่ยนตัวเลขไม่ได้แล้วแต่ว่ามาเปลี่ยนการจัดสรรได้เฉยๆตัวเลขจะโดนล็อกแล้วครับ 1,400 ก้อนจำนวนโดนล็อกราคาขายโดนล็อกแล้ว ทำได้อย่างเดียวคือมาจัดสรร จัดสรร Diamond Block ครับไปเข้าไหนไปเข้า105ผมจำได้แล้วด้วยความเสี่ยง งานก่อฉาบใช่ไหมครับสมมุติว่าบอกว่าไป ใช้ site นี้ 50% แล้วไปใช้ site อื่นเลยก็ได้นี่คือตัวอย่างว่าไปใช้ site อื่นที่มันใกล้เคียงกัน อีก 50% ต้นทุนมันก็จะวิ่งออกไป2 report ทันทีครับไม่ต้องไปทำ report 2ที จัดสรรเสร็จก็กดบันทึก report วิ่งเข้าแล้วจบแล้ว ไม่ต้องไปทำ report ใหม่นะครับ วันนี้ผมทำตัวอย่างเรียบร้อย clean clean บางทีเราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้ด้วยครับว่าไม่ให้เขาเห็นอะไร report บางตัวฝ่ายจัดซื้ออาจจะไม่ต้องเห็นก็ได้นะครับผู้ project manager เห็นอะไรได้บ้างผู้บริหารเห็นอะไร มันคือระบบธุรกิจเต็มๆเลยครับเราเซตได้ นะครับ ตอนนี้ผมมีใบสั่งซื้อหลายใบมากอีสตินพัทยา2ใบล่าสุดที่ผมเพิ่งเปิดขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดนะครับเอกสารไหนที่รอการอนุมัติอยู่ผมก็มากรองดูนี่คืองานที่ผมต้องเคลียร์ให้เสร็จทุกวันในฐานะผู้บริหาร ในฐานะ engineer ต้องมีงานที่ต้องมารอจัดสรรอยู่กี่ใบนะครับมีโครงการเก่าๆที่ไม่ยอมจัดสรรสักที เอกสารทุกอย่างจะพยายามจะทำให้คุณติดตามต้นทุนได้ง่ายติดตามการทำงานได้ง่ายถ้าคุณยกเลิกเอกสารก็จะบอกว่ามีประวัติว่ายกเลิกเพราะอะไร ยกเลิกเพราะว่าเอกสารผิดไม่มีการสั่งซื้อจริง นะครับ เสร็จแล้วข้างล่างมันก็จะมีประวัติไว้ให้ว่าเอกสารเนี่ยคุณเปิดมาใครเป็นคนเปิดเปิดมาวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ใครเป็นคนยกเลิกเอกสารทั้งหมดจะไม่มีทางลบออกจากระบบได้ครับ เพราะเราเชื่อว่าความโปร่งใสมันเรื่องสำคัญ ออกผิดก็บอกมา ว่าออกผิดแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีต้นทุนมันจะหายไปโครงการขาดทุนกลายเป็นกำไรขึ้นมาทันทีเพราะมีคนลบเอกสารไปทิ้งเฉยๆมันไม่ใช่อย่างนั้นครับข้างล่างจะมีประวัติอยู่ว่าสร้างโดยใครอนุมัติโดยใครใครมายกเลิกวันไหนวันที่เท่าไหร่ นะครับ มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยอยู่แล้วครับแล้วเราก็เรียนรู้มาจาก user เป็นคนบอกเราเองว่าอยากได้อย่างนี้ไม่อยากให้ลบเอกสารทิ้งนะเพราะว่า หรือว่าแม้กระทั่งตอนจัดสรรต้นทุนเมื่อกี้ครับเวลาผมจะเลือก budget ที่จะจัดสรรเนี่ยตอนแรกสุดเลยเนี่ยบิวออกแบบมาโชว์ budget คงเหลือ เมื่อกี้มี budget อยู่8ล้านใช่ไหมพอเริ่มใช้เงินไปเรื่อยเงินก็จะร่อยหรอลงไปเรื่อยมันเหลือแบบ 88,000 บ้างคนก็จะเริ่มกลัวครับคนกลัวความผิดก็ไม่อยากจะจัดสรรลงไปในนี้ถึงแม้มันจะเป็นค่าอิฐมวลเบาก็ตามแต่ไปซ่อนไว้ที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยครับ เราเรียนรู้มาอย่างนั้นคนก็บอกเราว่าเฮ้ยงั้นขอเป็นเลข budget ไว้ดีกว่าไม่เอาเลขคงเหลือ เราจะเห็นเลข budget เสมอครับแล้วก็ค่อยๆจัดตัด actual ไปอย่างน้อยมันจะเกินก็เกินครับเราไม่ได้มาบอกว่าเกินแล้วมันผิดอะไรคือบริษัทควรจะรู้ว่า fact ความเป็นจริงคืออะไรเรากำลังบริหารกันด้วย fact base นะครับถ้ามันเกินก็แปลว่ามันเกินโครงการหน้าก็ว่ากันใหม่ หน้างานก็ต้องทำได้นะครับ ผมไล่ลบเอกสารค้างๆไว้นิดนึงเพื่อจะให้เห็นภาพว่า เวลาเราเคลียร์งานอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกวันเนี่ยเราดู report ได้ทันทียกเลิกเอกสาร เอกสารซ้ำก็แล้วแต่ครับ หลาย ๆ อย่างเป็นฟีเจอร์ใหม่ อันนี้ฟีเจอร์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานครับ ถ้าใครตาม Facebook builk อยู่เพิ่งมีฟีเจอร์นี้เกิดขึ้นมาเมื่อวาน ทุกคนจะได้ใช้โปรแกรมที่ใหม่ที่สุดเสมอครับ โปรแกรมพวกเราอาจจะอัปเดตทุก ๆ สัปดาห์นะครับ วันพฤหัสวันศุกร์ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ ๆ ผุดขึ้นมา ก็ติดตามข่าวใน Facebook ของพวกเราได้ ข้อดีก็คือว่ามันไม่ได้เป็นโปรแกรมที่เอาไปลงในเครื่องคุณแต่ละคน ถ้าอย่างนั้นผมก็อัปเดตทีก็พี่ครับส่งอัพโปรแกรมอัปเดต แต่มาโปรแกรมมันอยู่บนเว็บเนี่ยครับ ทันทีทุกคนได้ใช้ของใหม่เสมอนะครับ โอเค ก็ ที่เราอยากจะให้ทำก็คือว่าพอทุกๆ ครั้งทำงานเป็นระบบทุกๆวัน อนุมัติเอกสารจัดสรรซะเรียบร้อย ถ้าอยากจะดู report ก็ดูได้ทันที แต่ว่าค่าใช้จ่ายเข้าหมดแล้ว ครับผมขอบคุณมากครับ